สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาจะมาทำหัวข้อแรนดอมแฟนเก่าเสียใจไหมที่เลิกกับเราไปนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะขอบคุณนะคะทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้นะคะผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะ สามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แรนดอมหัวข้อแฟนเก่าเสียใจไหมที่เลิกกับเราไปนะคะ ดูดวงนะ ขออนุญาตบอกทุกคลิปนะคะ ว่าเพื่อนๆจะอ้างอิงจากโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกได้หมดเลย เอาที่เพื่อนๆ เคยยึดโยงมาตลอดนะคะไพ่ยิปซีอ่ะไม่จำเป็นนะ ว่าเราจะต้องอิงจากโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตก เอาที่เรามีความเชื่อ แล้วก็ที่ดูมามันอาจจะมีความตรงมากเป็นพิเศษนะคะ แต่กวางก็จะแนะนำนะว่าเวลาที่เราดูดวงอะนะคะ เราควรที่จะดูลัคนาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูราศีประกอบนะคะ เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะ แฟนเก่าเสียใจไหมที่เลิกกับเราไป แฟนเก่าเขาเสียใจไหมที่เลิกกับเราไป เสียใจไหมที่เลิกกับเราไป เสียใจไหมที่เลิกกับเราไป ขยายนิดนึง เขาก็มีความเสียใจนะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆตายลงไปอะ ความรู้สึกที่ค่อยๆหายไป จากที่รักมาก แล้วมันก็ค่อยๆจาง ลงจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกความคิดเห็นในเรื่องของการใช้คำพูด การกระทำที่มันอาจจะไปกันไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นการบั่นทอนความรู้สึกที่ลดลงไปเรื่อยๆอะ เขาไม่ได้แบบเจ็บทีเดียวแบบโพละ แบบแตกสลายแบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้น มันค่อยๆหายไปจากความรู้สึกมากกว่านะคะ มันเป็นความเสียใจแบบช้าๆ แล้วก็ สุดท้ายอะ มันก็อาจจะหมดลงไปในที่สุด ในแบบที่เขาเองอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะธาตุดิน มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไร อ่ะที่ ทำให้เขาหมดใจไปจากเรา ความเสียใจน่ะเหรอ มันก็อาจจะมี แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการเสียใจที่เขาจะมาทบทวน แค่ช่วงระยะเวลาเพียงแค่วันเดียวอะ แต่มันเหมือนเขาทบทวนมานานแล้วนะคะ แล้วเขาอาจจะสะสมความเสียใจไปในทุกๆวันน่ะ จนสุดท้าย มันอาจจะไม่ได้มีเศษเสี้ยวอะไรทิ้งไว้ที่เขาจะต้องไปรู้สึกเสียใจตรงนั้นอีกนะคะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะธาตุดิน ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอไพ่เดทหน่อย มีไพ่เจ็ดดาบนะคะ มันเป็นเรื่องที่เขาค้างคามานานน่ะ เป็นปัญหาที่ถูกสะสมมาในแต่ละช่วงเวลา แต่ว่าเรากับเขาอาจจะไม่ได้เคยเคลียร์ใจกันจริงๆ สิ่งที่มันค้างคาถ้าไม่ได้ถูกเคลียร์ มันจะกลายเป็นภาวะที่สะสมเหมือนดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆอะ จนวันหนึ่งมันก็พร้อมที่จะทิ้งหมดทุกอย่าง ซึ่งเขาน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นน่ะ เขาน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจหลายเรื่องนะคะ หรือเรื่อง เรื่องราวที่เรามีปัญหากันแล้วเขาไม่ได้เคลียร์กับคุณแบบตรงไปตรงมา เขาเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้เยอะๆอะค่ะ จนมันบีบคั้นความรู้สึกแล้วก็มีความกดดันจนเขาเลือกที่จะออกมาจากตรงนั้นเอง อืม มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆได้ไปจนกระทั่งเรื่องใหญ่ๆก็ได้นะธาตุดิน แต่จริงๆอะถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ถ้ามันทำให้ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกไม่ดีอะ กวางมองว่ามันก็ควรที่จะเคลียร์ใจกันให้จบตรงนั้นนะ ไม่ควรที่จะเก็บเอามาค้างคาอะไรนะคะ เพราะว่าในระยะยาวอะมันมีโอกาสที่จะสั่นคลอนความสัมพันธ์ได้อะ และยิ่งถ้าเป็นภาวะสะสมเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ มันจะมีเรื่องใหม่มาถมอยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวใหญ่ๆก็ตาม มันก็จะมาถมมาทับมาทับมาทับเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วเป็นไงความสัมพันธ์ก็ไปไม่ไหวแล้ว อารมณ์ประมาณว่าเออสุดมือสอยก็ต้องปล่อยกันไปอย่างเงี้ยค่ะ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะ Judgment Judgment Hierophant เด็กเหรียญ เขาก็ยังมีความรู้สึกส่วนดีเอาไว้อยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มากพอที่จะทำให้เราไปต่อในสถานะเดิม ในสถานะที่เราจะเป็นแฟนกัน ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นมาหน่อยอาจจะเปลี่ยนสถานะจากแฟนกลายเป็นเพื่อน อืม หรืออาจจะกลายเป็นสถานะใดก็ได้นะคะ ที่มันอาจจะไม่ใช่สถานะเดิมอะ ไม่ใช่ในฐานะคนรักกันอีกแล้วอะค่ะ ห้าไม้ ราชินีดาบ มันเหมือนเขาจบความรู้สึกเก่าๆ เพื่อเริ่มความรู้สึกใหม่กับคุณน่ะ เนี่ยเห็นเปล่า มันเป็นไพ่ของการให้อภัย เป็นไพ่ของการอโหสิกรรม เอ่อ เป็นไพ่ของความรู้สึกใหม่ ใน ในแบบ ในรูปแบบใหม่ สถานะใหม่ ความสัมพันธ์บางคนอาจจะถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่เพื่อนกันไหม อืม หรือว่าเป็นคนรู้จักที่ยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อะ แต่ไม่ใช่เป็นการติดต่อสื่อสารกันทุกวัน คุณสองคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แยกย้ายกันไปเติบโต แต่ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่บ้างประปรายนะคะ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้แบบมีใจที่จะคิดมาดร้ายอะไรกับธาตุดินนะ แต่เขาค่อนข้างที่จะวางกำแพงไว้กับคุณนะคะ เหมือนกับถ้าความสัมพันธ์เนี้ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเหรอ กวางมองว่าเขาเลือกที่จะเดินหน้ามากกว่านะธาตุดิน เลือกที่จะเดินหน้า แต่อนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่มันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อะไรมันก็ไม่แน่ แน่นอนเนาะ มันก็อาจจะยังสามารถกลับมาก็ได้นะคะ แต่จากหน้าไพ่มันดูเป็นไปได้ยาก นอกจากมันจะต้องมีเหตุการณ์พลิกผันจริงๆอะ ทำให้เขาเหมือนกลับมารักกับเราเหมือนเดิม ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับแฟนเก่าของคุณ และตัวคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับแฟนเก่าของคุณคะธาตุดิน The Fool The Fool ห้าเหรียญ คุณรู้สึกยังไงกับแฟนเก่าของคุณนะคะ Empress คุณรู้สึกยังไง มันก็ยังมีความรู้สึกเป็นห่วงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ มันเป็นความผูกพันก็แล้วกัน มันเป็นความผูกพัน มีความเป็นห่วงอยู่ในใจลึกๆนะ คุณยังอยากรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเขาอยู่หรือเปล่า เหมือน เหมือน เหมือนเรายังรับรู้อยู่ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อารมณ์ประมาณว่าถ้าเขาสบายดีเราก็โอเค แต่มันจะใช่เชิงความรักไหม Empress มันอาจจะไม่ได้มีความรักแล้วนะ ความรู้สึกความรักเหรอ มันน่าจะ มันน่าจะจบลงแล้วจริงๆ ในความรู้สึกแบบนั้น สิ่งที่มันยังรู้สึกอยู่อาจจะเป็นความเป็นห่วงก็แล้วกัน ในการใช้ชีวิตของเขานะคะ ว่าเขาจะดำเนินชีวิตไปยังไง อืม สิบดาบ สี่ไม้เท้า ซึ่งตัวธาตุดินเองอะ เหมือนคุณเองก็หวังดีนะ เหมือนก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีเหมือนกัน เออ คือไม่จำเป็นจะต้องมีคุณอยู่ในนั้นก็ได้อะ มันเป็นความห่วงใยในแง่มุมความรู้สึกดีๆนะคะ ที่คุณยังมีให้เขาอยู่บ้าง เท่านั้นเอง อย่างน้อยๆนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เคยได้รักกันน่ะ ก็เคยผ่านเรื่องราวอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ มันก็ต้องมีเยื่อใยหรือว่ามีมุมห่วงใยคุณ คุณน่ะยังมีมุมห่วงใยเขาอยู่บ้างนะคะ มาดูซิว่าเขาเสียใจไหม ที่ความสัมพันธ์เรากับเขาอะเลิกลากันไป เขารู้สึกเสียใจไหม เสียใจไหม สองเหรียญ เสียใจไหม สองเหรียญ เด็กไม้ ณ วันนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรแล้วนะ เขาก็ เขาก็ไปใช้ชีวิตใน ในแบบของเขาที่เขาเลือกอะนะ อืม เขาจะมองว่าคุณกับเขามันก็เป็นบทเรียนหนึ่งอะ ที่เหมือนเข้ามาสอนให้เรียนรู้ในเรื่องของความรักในช่วงที่มันไม่พร้อมด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ว่ามันจะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างนะ หรือว่าเราจะต้องผ่านอะไรกันไป ซึ่งในช่วงเวลาที่เราทั้งคู่ไม่ได้มีความพร้อมเลยที่จะรักกันน่ะ มันเหนื่อยจริงๆนะ อืม เป็นบทเรียนที่เข้ามาทำให้รู้จักความผิดหวังเสียใจนะคะ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างในเรื่องของนิสัย ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต มันทำให้เราได้เรียนรู้ถึงข้อแตกต่างของกันและกันน่ะ แล้วก็เลือกที่จะยอมรับความจริง แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็จากกันด้วยดีนะคะ เท่านั้นจริงๆ มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ กวางไม่ได้เห็นไพ่ของความแค้นหรือความโกรธเคืองอะไร ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็น่าจะเลือกที่จะไปเติบโตอะ สิบไม้เท้าเห็นไหม เลือกที่จะไปเติบโตนะคะ แต่ถ้าจะกลับมารักกันเนี่ย กวางมองว่า มันยังมีความเป็นไปได้ยากอยู่เห็นปะ สองดาบ เหมือน เหมือนถึงแม้อยากจะให้คุณเป็นคนที่ใช่ยังไงนะธาตุดิน แต่เขาก็ต้องยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณกับเขาน่าจะเดินกันคนละเส้นทางไหม เป้าหมายในชีวิตก็ไม่เหมือนกัน นะ คนที่แบบเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันมารวมตัวกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะเป็นทีมเดียวกันได้อะ มันก็น่าจะไปกันคนละทิศคนละทาง มันเหมือนเป็นต่างคนต่างใช้ชีวิตมากกว่า อารมณ์เหมือนมีแฟนก็ เหมือนคนโสดอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่คุณทั้งคู่อะเคารพ ซึ่งกันและกันมากกว่านะคะ เขามีอารมณ์ไหนอะธาตุดินเวลาที่เขานึกถึงคุณ เขามีอารมณ์แบบไหนเวลาที่เขาได้นึกถึงคุณธาตุดิน เขามีอารมณ์แบบไหนที่เขาได้นึกถึงคุณ มีไพ่แปดเหรียญหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยอัศวินไม้ อืม High Priestess ก็ยังมีความคิดถึงอยู่นะ เอาดีๆ คือคุณอาจจะเป็นเสี้ยวหนึ่งในชีวิตเขาที่ผ่านเข้ามาในความคิดความรู้สึกที่มันแวบเข้ามาประมาณนั้น คือเวลาที่เขาจะทำอะไรก็ตาม หรือเวลาที่เขาจะเดินทางไปไหน หรือเวลาที่เขากินอะไรใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าจุดไหนก็ตามที่คุณกับเขาเคยทำอะไรร่วมกัน ณ ณ ณ เวลานั้นน่ะ คือเขาก็จะนึกถึงคุณทันที หรือแม้กระทั่งเขากินในของที่เขาชอบอะ แล้วเขารู้สึกว่า อ่า สิ่งเนี้ยคุณเคยมากินกับเขา เขาก็จะนึกถึง อืม หรืออาจจะเป็นช่วงลูปเวลาสถานการณ์อะไรจังหวะโบ๊ะบ๊ะไปเที่ยวในที่ที่ที่เคยมีคุณอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งเขาต้องไปคนเดียว เขาก็นึกถึงคุณนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เขาไม่ใช่แบบเป็นการจมรู้สึกหรือคิดถึง เพียงแค่ว่าถ้ามันมีเหตุปัจจัยหรือมีโอกาสใดที่เขาจะนึกถึงคุณ มีสิ่งแวดล้อมกระตุ้นให้ได้รู้สึกหรือนึกถึงอะ เขาจะนึกถึงคุณค่ะ อืม มันก็เป็นโมเมนต์ โมเมนต์เล็กๆที่อยู่ในความทรงจำนะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะคะ คือมันไม่มีใครลืมใครได้อะ เข้าใจเปล่า แต่เพียงแค่ว่าณเวลาที่เรานึกถึงเขาอะ เราจะรู้สึกยังไงเท่านั้นเองนะคะ ก็แค่นึกถึงเฉยๆอะ จากไพ่อะค่ะ มันเหมือนเป็นความคุ้น คุ้นเคย ความเคยชิน ความคุ้นเคยประมาณนั้น มาดูซิว่าคุณกับเขาเลิกกันเพราะอะไร ยังไม่รู้สาเหตุเลย <chuckles> คุณกับเขาเลิกกันเพราะอะไรธาตุดิน หนึ่งไม้เนาะ เป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกัน เห็นเปล่า ไม่เหมือนกัน นี่ความไม่พร้อม อีกคนนึงต้องการความมั่นคงหรือเปล่า อีกคนนึงอาจจะต้องเน้นไปเรื่องของ อ่า สิ่งที่อยากทำ อย่างเงี้ย อาจจะยังไม่อยากขึ้นอยู่กับคู่ชีวิต ยังไม่อยากขึ้นอยู่กับแฟน ยังไม่อยากที่จะโดนผูกมัดอะไร ความสำเร็จ อีก อีกคนนึงมองไปที่ความสำเร็จไปในเรื่องของอนาคต อีกคนนึงก็อาจจะมองในเรื่องของการ การรวมตัวกันในการใช้ชีวิตคู่ อย่างเงี้ย แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะยังไม่พร้อมที่จะรวม เจ็ดไม้เนี่ยเป็นความไม่พร้อม ค่ะ แล้วก็ความคิดเห็นไม่ตรงกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อไม่ได้ ก็อาจจะต้องแยกย้ายอะ แยกย้ายกันไปทำในเป้าหมายในสิ่งที่แต่ละคนต้องการ Hangman นะคะ มีไพ่ The Sun แล้วก็เพื่อความสบายใจด้วยอะ เหมือนอีกคนคาดหวังอีกอย่าง อีกคนคาดหวังอีกอย่าง คือต่างคนมันต่างคาดหวังไม่เหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะทำอะไรให้มันถูกใจกันให้ได้ แต่มันทำไม่ได้ไง คือณเวลานั้นน่ะ คือมีแต่คนรักตัวเอง เข้าใจไหม มีแต่คนที่แบบอยากจะทำทุกอย่างตามที่ใจฝัน อีกคนนึงก็ต้องการอีกอย่างนึงอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะรวมกันได้นะคะ อืม The World ถ้าต่างคนต่างมีเป้าหมายก็แยกย้ายเนาะไปทำตามเป้าหมายของตัวเอง พอมันรวมกันแล้วมันจะสร้างแรงกดดันให้กันเปล่าๆ มันจะเป็นความรู้สึกที่ให้ความรู้สึกแย่กันเปล่าๆ มันจะกลายเป็นว่าพอเราต่างฝ่ายต่างไม่ได้ทำอะไรให้มันถูกใจกัน มันจะมองกันในแง่ลบไป มันจะมองกันในแง่ของความเห็นแก่ตัวไหม อะไรแบบนั้นไปซะมากกว่า อ่า ฉะนั้นเมื่อมันไปกันไม่ได้ มันก็แค่ถอย มันไม่ต้องไปคิดอะไรให้ซับซ้อน มันก็แค่ถอยเท่านั้นจริงๆนะ เพื่ออย่างน้อยๆ มันก็อาจจะยังมีความรู้สึกส่วนดีเอาไว้ให้หลงเหลือเพื่อความเป็นเพื่อนกันบ้างนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อยากฝืนเท่านั้นเอง หลังจากเลิกกันไปนะคะ มาดูซิว่าเขาแอบตามส่องธาตุดินบ้างไหม หลังจากเลิกกันไปเขาแอบตามส่องธาตุดินบ้างไหม แปดถ้วยนะคะ Justice ก็น่าจะไม่ได้ส่องพักหนึ่งเลยอะธาตุดิน ช่วงเวลาที่ move on เขาก็ move on แต่ แต่มี แต่มีแวบๆเข้ามาส่องบ้างนะ <chuckles> อาจจะส่องแบบ เออ ไม่ได้บ่อยมาก มี มีส่องอยู่ มีส่องอยู่ แต่ส่องในพื้นที่เงียบๆ ส่องในแบบให้คุณไม่รู้ตัว อาจจะมีเข้ามาบ้าง เวลาที่นึกถึงธาตุดินเขาก็จะมาแวบมาส่องดูบ้างว่าคุณเป็นยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้ เคลื่อนไหวอะไรไหม อย่างเงี้ยค่ะ เออ สี่ถ้วย หรือไม่ก็อาจจะมีใครสักคนนำข่าวเรื่องของคุณไปบอกกับเขา อาจจะเป็นเพื่อนในโซเชียล อะไรอย่างเงี้ย ก็นำข่าวเรื่องของธาตุดินน่ะ เออ ไปบอกกับเขา อย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้ส่องคุณโดยตรงก็ได้ แต่เหมือนประมาณว่ามีคนไปเล่าให้เขาฟัง <chuckles> แบบนี้อะ ค่ะ มาดูซิว่าหลังจากนี้เขาจะ take action อะไรกับคุณอีกไหม ธาตุดิน หลังจากนี้เขาจะ action อะไรกับธาตุดินไหมคะ จะ action อะไรไหม เจ็ดเหรียญนะคะ หนึ่งดาบ อัศวินเหรียญ สิบเหรียญก็น่าจะไม่ได้ action อะไรนะ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบต่างคนต่างอยู่นะคะ อาจจะรู้ข่าวคราวกันบ้าง แต่ถ้าจะมีการติดต่อสื่อสารมา มันอาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบที่เขาต้องคิดวางแผนอะ เขาจะไม่ใช่แบบใช้อารมณ์อยู่ๆจะติดต่อมาแบบนั้นไม่ใช่นะธาตุดิน อืม มันจะต้องมีธุระนะคะ หรือมีอะไร มี มี มีความจำเป็นอะไรอะที่เขาจะต้องติดต่อคุณ เขาก็จะติดต่อ เข้าใจไหม แต่ถ้าคุณเคยมีพันธะร่วมกัน หรือเคยเป็นครอบครัว มีลูกร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะติดต่อมาในช่วงเวลาที่มันจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าจะเป็นการติดต่อมาคุยเล่นหรืออะไรเงี้ย กวางมองว่ายังไม่มีโอกาสนั้นนะ มาดูซิ แล้วตัวธาตุดินล่ะ ธาตุดินคุณจะยังไงกับเขาคะ คุณจะยังไงกับเขาคนนี้ Emperor Tower ก็มายังไงนะ <chuckles> มันจบไปแล้วอะ สี่ดาบ อ่ะ ห้าถ้วย มันเป็นเรื่องราวในอดีต อดีตก็ยังเป็นอดีตอยู่นะคะ ที่คุณน่ะอยากให้มันอยู่แค่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเคลื่อนไหวมาเพื่อเป็นอนาคต หรือจะต้องเริ่มต้นกันใหม่ คุณยังอยากเก็บอดีตให้มันเป็นอดีตไปแบบนั้นต่อไป ยังไม่อยากถูกกระตุ้นให้มารื้อฟื้นความทรงจำอะไรต่อกันนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่จบไปแล้วที่เหมือนกับธาตุดินคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่เป็นของตัวเอง เหมือนตอนนี้ธาตุดินนะคะ คุณเริ่มที่จะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้โหยหาแฟนเก่าอะไรขนาดนั้นนะคะ คุณมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว อืม อยู่เฉยๆ ธาตุดิน คุณรู้สึกว่าคุณอยู่เฉยๆ เห็นคุณค่าในตัวเองก็พอ มาดูซิคุณกับเขามีโอกาสจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เรามาเปิดดูเลยเนาะ มีโอกาสจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะ คุณกับเขาเนี่ย Devil นะ มีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนเดิมนะ สองถ้วย แล้วก็มีไพ่แปดไม้เท้า โอ้ แต่ก็ให้ระวังนะ ให้ระวัง ให้ระวัง เอ่อ บรรยากาศหรือความเป็นอารมณ์ชั่ววูบเอาไว้เฉยๆ คือแต่ถ้ากลับมาคบน่าจะยังไม่มีมัน แต่มันจะมี power ของ ของแรงดึงดูด ถ้าบางคนในกรณีบางคนนะคะ ที่ยังจะต้องเจอกัน ยังมีพันธะอะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของลูก อะไรเงี้ย ถ้า ถ้ามันเป็นฟีลนั้นนะ สมมุติถ้ามันเป็นฟีลนั้นจริงๆ ให้ระวังอุบัติเหตุทางความสัมพันธ์ทางด้านความรู้สึก หรือบรรยากาศมันพาไปประมาณว่า ความสุขคืนเดียวแล้วแยกทางไหม อืม ประมาณนั้นน่ะ ก็ให้ ให้ระวังความเผลอไผลอะไรไปบ้างนะคะ อืม แต่ถ้าแบบมันไม่ได้มีพันธะอะไรที่มัน ผูกติดผูกพันกันนะคะ มันจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมหรอ กวางว่าน่าจะไม่อะนะ น่าจะไม่ แต่ว่ามันอาจจะมีความรู้สึกชั่ววูบ แวบๆเข้ามาไหมล่ะ ธาตุดินก็ต้องระวังนะ ก็ต้องระวังความรู้สึกส่วนนี้เหมือนกัน อาจจะมีคนใดคนหนึ่งอะ อ่ะ กวางมองว่ามีคนใดคนหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ธาตุดินก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีความหวั่นไหวเข้ามา เพราะว่าธาตุดินส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนที่หนักแน่นนะ เป็นธาตุ เอ่อ ความเป็นดินน่ะ มันจะไม่หวั่นไหวอะไร แต่อาจจะเป็นเขาอะที่ อ่า มีความหวั่นไหวกับธาตุดินบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ลงมือทำอะไรมันก็โอเคอะ <chuckles> มันก็ถือว่าไม่ได้เป็นการกลับมาถึงแม้ว่ามันจะมีแวบวับในความรู้สึกบ้างก็ตาม ขอบทสรุปความสัมพันธ์หน่อย ราชาถ้วยนะคะ เก้าถ้วย The Moon แต่ถ้ากลับมาคบเหมือนเดิมก็คงจะเป็นไปได้ยากอะ แต่ถ้าในเรื่องของอารมณ์พาไป ก็ไม่แน่แบบค่ำคืนที่เมามายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าแบบตอนมีสติรู้ตัวอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่จะกลับมาคบกันเหมือนเดิม คือมันไม่มีจุดนั้นแล้วนะคะ ก็คือสถานการณ์มันจะเป็นไปได้ยากถ้ามันไม่มีอะไรถูกกระตุ้นนะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ เห็นเป็นชาวมีนนะคะ เห็นเป็นชาวมังกร ชาวเมษนะคะ อ่า ชาวกรกฎ ชาวกันนะ ชาวพิจิก ชาวธนูนะคะ ชาวพฤษภนะ นอกนั้นจะเป็นธาตุราศีอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย